ตอนนี้มากันครบหรือยัง อ่าคาบที่แล้วได้เรียนเกี่ยวกับอะไรไปแล้วบ้าง
เออ อัตราเร็วเสียง เออมีเลยก็พูดไง
อ่า ถ้าเรียนไปแล้วเดี๋ยวครูจะมาถามทบทวนก่อนนะ คือคลื่นคลื่นเสียงเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงมายังหูของคนฟังได้อย่างไร ใครตอบได้บ้าง มีอะไรอีกบ้าง ตอบมาได้หมดเลย คะแนน คะแนนกลุ่มเดี๋ยวค่อยเอาตอนนำเสนอกิจกรรม ตอบไหม อ่าถูก ถูกอ่าเดี๋ยวก่อนเรียนเดี๋ยวครูให้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อน อ่าให้ เอานี่ใครเอ่ย ก็เล่นอยู่ ก็เล่นอยู่ก็เล่น เรียนก่อนวันนี้ เปิดไปที่หน้าเก้าเปิดหนังสือไปที่หน้าเก้า เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนศึกษา ศึกษาค้นข้อมูลจากหน้าเก้าและหน้าสิบแล้วเดี๋ยวให้สรุปลงในกระดาษ เอ สี่ กลุ่ม ให้ตัวแทนแต่ละกลุ่มออกมารับกระดาษ ที่หน้าห้องด้วย สรุปเสร็จแล้วเดี๋ยวครูให้ออกมานำเเสนอหน้าห้อง
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มที่สองวันนี้จะมานำเสนออัตราเร็วเสียงค่ะ อัตราเร็วเสียงจะสัมพันธ์กับความยาวคลื่นและความถี่ของคลื่นค่ะ จะได้สมการเป็น v เท่ากับ f lambda อัตราเร็วเสียงในตัว จะมีค่าไม่เท่ากัน โดยในโดยอัตราเร็วเสียงในตัวกลางที่เป็นของแข็งจะมีค่ามากกว่า เดินทางได้ดีกว่าของเหลวและก็ของเหลวก็จะเดินทางได้ดีกว่าของในแก๊สค่ะ โดยตัวกลางที่เป็นของแข็งจะ ของเหลวและแก๊สทำให้อนุภาคในการถ่ายโอนพลังงานจะเกิดขึ้นได้ดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนออัตราเร็วเสียงครับเสียงเป็นคลื่นชนิดหนึ่งครับอัตราเร็วเสียงจึงมีความสัมพันธ์กับความยาวคลื่นหรือแลมด้าครับและความถี่ของคลื่นดังสมการ v เท่ากับ f แลมด้าครับนอกจากนี้อัตราเร็วเสียงยังขึ้นอยู่กับตัวกลางโดยที่อัตราเร็วในตัวกลางของแข็งนะครับจะมากกว่าในของเหลวและแก๊สเนื่องจากอนุภาคในตัวกลางของแข็งนะครับจะอยู่ใกล้ชิดมากกว่าตัวกลางอนุภาคของของเหลวและแก๊สครับโดยการถ่ายโอนพลังงานนะครับจึงเกิดได้เร็วกว่าครับ
และอัตราเร็วเสียงในตัวกลางแต่ละชนิดนะคะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิและสมการ v เท่ากับสามร้อยสามสิบเอ็ดส่วนศูนย์จุดหกศูนย์หกคูณ V ค่ะ โดยที่ V นะคะคืออัตราเร็วในอัตราเร็วเสียงในอากาศนะคะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีค่ะ แล้วก็ T C นะคะคืออุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสค่ะสำหรับวันนี้ของพวกเราขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะและอัตราเร็วเสียงในตัวกลางแต่ละชนิดนะคะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิและสมการ
สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสรุปเรื่องอัตราเร็วเสียงค่ะ เสียงเป็นคลื่นชนิดหนึ่ง อัตราเร็วเสียงจึงสัมพันธ์กับความยาวคลื่นและความถี่ของคลื่นค่ะดังสมการ v เท่ากับ f lambda ค่ะ นอกจากนี้อัตราเร็วเสียงขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของตัวกลางนั้นๆ เช่น ความยืดหยุ่นและความหนาแน่นค่ะ เรียงตามสถานะของแข็งของเหลวและแก๊สค่ะ สมบัติของตัวกลางนั้นขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ ดังนั้นอัตราเร็วเสียงในตัวกลางมีค่าขึ้นอยู่กับอุณหภูมิตามสมการ v เท่ากับ สามร้อยสามสิบเอ็ดคูณ ศูนย์จุดหกคูณอุณหภูมิค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
v เท่ากับสามร้อยสามสิบเอ็ดส่วนศูนย์จุดหกศูนย์หกคูณ V ค่ะ โดยที่ V นะคะคืออัตราเร็วในอัตราเร็วเสียงในอากาศนะคะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีค่ะ แล้วก็ T C นะคะคืออุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสค่ะสำหรับวันนี้ของพวกเราขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ
วันนี้จะมาสรุปเรื่องอัตราเร็วเสียงค่ะ เสียงเป็นคลื่นชนิดหนึ่ง อัตราเร็วเสียงจึงสัมพันธ์กับความยาวคลื่นและความถี่ของคลื่นค่ะดังสมการ v เท่ากับ f lambda ค่ะ นอกจากนี้อัตราเร็วเสียงขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของตัวกลางนั้นๆ เช่น ความยืดหยุ่นและความหนาแน่นค่ะ เรียงตามสถานะของแข็งของเหลวและแก๊สค่ะ สมบัติของตัวกลางนั้นขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ ดังนั้นอัตราเร็วเสียงในตัวกลางมีค่าขึ้นอยู่กับอุณหภูมิตามสมการ v เท่ากับ สามร้อยสามสิบเอ็ดคูณ ศูนย์จุดหกคูณอุณหภูมิค่ะขอบคุณค่ะ
แล้ว สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราจะนำเสนอเกี่ยวกับอัตราเร็วของเสียงค่ะอัตราเร็วเสียงสัมพันธ์กับความยาวคลื่นและความถี่ของคลื่นเสียงค่ะตามสมการ v เท่ากับ f lambda ค่ะและสมบัติความยืดหยุ่นและความหนาแน่นของตัวกลางต่างก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิค่ะอัตราเร็วของเสียงในอากาศมีค่าขึ้นกับอุณหภูมิในหน่วยขององศาเซลเซียสตามสมการ v เท่ากับ สามร้อยสามสิบเอ็ดบวก ศูนย์จุดหก d ค่ะอัตราเร็วเสียงในตัวกลางแต่ละชนิดนะคะมีค่าไม่เท่ากันอัตราเร็วเสียงในตัวกลางที่เป็นของแข็งมีค่ามากกว่าในของเหลวและในของเหลวมากกว่าในแก๊สเนื่องจากอนุภาคในของแข็งอยู่ชิดกันมากกว่าในของเหลวและแก๊สการถ่ายโอนพลังงานระหว่างอนุภาคจึงเกิดได้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอเรื่องอัตราเร็วเสียงครับโดยอัตราเร็วเสียงนะครับมีความสัมพันธ์กับความยาวคลื่นและความถี่ของคลื่นครับตามสมการ v เท่ากับ s lambda ครับอัตราเร็วเสียงในตัวกลางแต่ละชนิดครับมีค่าไม่เท่ากันโดยขึ้นอยู่กับความยืดหยุ่นและความหนาแน่นของตัวกลางนั้นๆครับอัตราเร็วเสียงที่เลือกที่ได้ดีที่สุดจะเป็นของของแข็งครับตามรูปของเหลวและแก๊สนะครับจะน้อยที่สุดเนื่องจากอนุภาคในของแข็งนะครับอยู่ที่ติดกันมากกว่าของเหลวจากและแก๊สการถ่ายโอนพลังงานระหว่างอุณหภูมิจะเกิดขึ้นได้เร็วกว่าครับ
เนื่องจากทั้งสมบัติความยืดหยุ่นและความหนาแน่นของตัวกลางต่างกันกับอุณหภูมิเมื่อพิจารณาคลื่นเสียงในอากาศพบว่าอัตราเร็วเสียงในอากาศมีค่าขึ้นกับอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสตามสมการ V เท่ากับ สามร้อยสามสิบเอ็ดบวก ศูนย์จุดหก คูณองศา เมื่อ V เป็นอัตราเร็วในอากาศที่มีอุณหภูมิมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที T C เป็นอุณหภูมิอากาศมีหน่วยเป็นองศา
อ่าสำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับ
สวัสดีค่ะวันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องอัตราเร็วเสียงค่ะเสียงเป็นคลื่นชนิดหนึ่งอัตราเร็วเสียงจึงสัมพันธ์กับความยาวคลื่นและความถี่ของคลื่นเสียงตามสมการ F เท่ากับ V เท่ากับ F ค่ะอัตราเสียงขึ้นอยู่กับสมบัติของตัวกลางนั้นๆเนื่องจากตัวกลางแต่ละชนิดมีค่าไม่เท่ากันอัตราเร็วเสียงของตัวกลางที่เป็นของแข็งมีค่ามากกว่าของเหลวอัตราเร็วเสียงในของเหลวมากกว่าแก๊สเนื่องจากอนุภาคของแข็งอยู่ชิดกันมากกว่าในของเหลวและแก๊สการถ่ายโอนพลังงานจึงเกิดได้เร็วกว่าค่ะ
อีกทั้งนะคะสมบัติความยืดหยุ่นและความหนาแน่นของตัวกลางแต่ละชนิดนะคะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิเมื่อพิจารณาคลื่นเสียงในอากาศพบว่าอัตราเร็วเสียงในอากาศมีค่าขึ้นกับอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสตามสมการ V เท่ากับ H บวก ศูนย์จุดหก
มีใครรู้บ้าง อ่านกันไปแล้ว รู้ไหมรู้ไหม อัตราเร็วเสียงคือระยะทางที่เสียงเดินทางไปในตัวกลางใดๆได้ในหนึ่งหน่วยเวลานั่นเอง เนื่องจากเสียงเป็นคลื่น ดังนั้นอัตราเร็วเสียง V มีความสัมพันธ์กับความถี่เสียง F และความยาวคลื่นเสียงแลมดาซึ่งเราสามารถหาค่าได้จากสมการ V เท่ากับ F แลมดาโดย V จะมีหน่วยเป็น ถูกต้อง ต่อไปจากสมการนี้เราทราบกันแล้วว่าเป็นสมการของคลื่นเสียง ถ้าเราอยากทราบว่ามีที่มาจากนิยามของอัตราเร็วหรือไม่เราสามารถหาได้จากความสัมพันธ์จากสมการ v เท่ากับ d ส่วน t โดย d คือระยะทางและ t คือเวลา ถ้าเราพิจารณาจากการเคลื่อนที่ของคลื่นที่ใช้เวลาเท่ากับ n n เท่าของคาบก็จะได้ว่า d D ของ การเคลื่อนที่ของคลื่น D จะเท่าจะได้มาเป็นระยะทาง n เท่าของความยาวคลื่น และ t ที่ใช้ที่เวลาเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ของคลื่นก็จะได้มาเป็นเวลาของคลื่นจำนวน n ดังนั้นนะดังนั้นนะคะถ้าจากระยะทาง n เท่าของความยาวคลื่น เราก็จะได้มาเป็นจำนวนคลื่น n ลูกคูณด้วยระยะทางหนึ่งความยาวคลื่นนั่นเอง ส่วนด้วยเวลาของคลื่นจำนวนลูก ซึ่งถ้าเราพิจารณาเป็น พิจารณาเป็นส่วนนะคะ คือ ส่วนหน้าและส่วนหลัง เราก็จะได้ออกมาเป็นวงเล็บแรกจำนวนคลื่น n ลูกหารด้วยเวลาของคลื่นจำนวน n ลูกและคูณด้วยทั้งหมด ทั้งหมดคูณด้วยระยะหนึ่งความยาวคลื่นนั่นเอง ซึ่งเราสามารถหาความสัมพันธ์ของคลื่นเสียงได้จากนิยามของอัตราเร็ว ซึ่งเราเคยเรียนกันมาแล้ว ดังนั้น เราก็จะได้ v เท่ากับ f lambda นั่นเอง ต่อไปจากที่เราทราบจากที่เราทราบกันมาแล้ว เราจะมาทบทวนกันอีกคือเสียงเป็นคลื่นกล ดังนั้นจึงต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ นั่นก็ ดังนั้นอัตราเร็วของเสียงจะขึ้นอยู่กับปริมาณหนึ่ง ที่เรียกว่าสภาพยืดหยุ่นของตัวกลางและความหนาแน่นของตัวกลาง โดยความหนาแน่นของตัวกลางจะได้มาเป็นจะได้เท่ากับสูตรมวลหารด้วยปริมาตรนั่นเองค่ะ ต่อไปเมื่อพูดถึงสถานะของสารของตัวกลาง การเคลื่อนที่ของเสียงนั่นเอง สามารถมีได้ทั้งหมดสามสถานะคือสถานะแก๊สของเหลวและของแข็ง จากสถานะทั้งสาม จากสถานะของตัวกลางทั้งสามตัวนี้นักเรียนคิดว่าตัวกลางใดที่เสียงเคลื่อนที่ได้เร็วที่สุด และตัวกลางใดที่อัตราเร็วเสียงเคลื่อนที่ได้น้อยที่สุด จากตารางนี้จะเห็นได้ว่า ตัวกลางที่มีสถานะเป็นแก๊ส ตัวกลางอากาศ มีอุณหภูมิศูนย์องศาเซลเซียสอัตราเร็วเสียงจะเท่ากับสามร้อยสามสิบเอ็ดเมตรต่อวินาที แต่เมื่ออากาศมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบองศาเซลเซียสอัตราเร็วเสียงก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นเป็นสามร้อยสี่สิบสามวินาสามร้อยสี่สิบสามเมตรต่อวินาที อันนี้จะเป็นตัวอย่างของอัตราเร็วเสียงในตัวกลางชนิดแก๊สและต่อไปตัวกลางในชนิดของเหลว ตัวกลางเอทิลเอทิลแอลกอฮอล์ ที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียสจะมีอัตราเร็วเสียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง เมตรต่อวินาที ซึ่งมี จะเห็นได้ว่า อัตราเร็วเสียงจะเพิ่มขึ้น มากกว่า อัตราเร็วเสียงของตัวกลางที่เป็นแก๊ส ต่อไปอัตราเร็วอัตราเร็วของตัวกลางที่เป็นของแข็ง เช่นเหล็กที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียส อัตราเร็วเสียงจะมีค่าเป็น ห้าพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เมตรต่อวินาทีนั่นเอง ซึ่งเราสามารถสรุปได้ว่า เสียงสาสามารถเคลื่อนที่ที่อัตราเร็วในตัวกลางที่เป็นสถานะของแข็งได้ได้เร็วกว่าสถานะที่เป็นของเหลวและได้ดีกว่าสถานะที่เป็นแก๊สนั่นเองค่ะ จากในภาพถ้าจากในภาพยนตร์คาวบอยจะเอาหูแนบกับพื้นดินเพื่อฟังเสียงของรถม้าที่อยู่ไกลออกไปแทนที่จะฟังเสียงรถม้าผ่านอากาศ นักเรียนคิดว่าทำไม นักเรียนรู้ไหมคะว่าทำไม ค่ะ เพราะว่าเสียงจะเดินทางได้เร็วที่สุดในตัวกลางที่เป็นของแข็งและรองลงมาคือของเหลวและแก๊สดังนั้นการที่คาวบอยเอาหูแนบกับพื้นเพื่อฟังเสียงก็จะได้ยินได้ยินเสียงเร็วที่สุดนั่นเอง สำหรับตัวกลางที่เป็นอากาศ อัตราเร็วของเสียงจะขึ้นอยู่กับสภาพยืดหยุ่นและความหนาแน่นของตัวกลาง โดยสภาพยืดหยุ่นของโดยสภาพยืดหยุ่นและความหนาแน่นจะมีความสัมพันธ์กับอุณหภูมิที่ ตามกฎของแก๊สอุดมคตินั่นเอง ต่อไปความสัมพันธ์ระหว่างอัตราเร็วเสียง V ในอากาศกับอุณหภูมิ ที ซี โดย ที ซี เราจะให้เป็นอุณหภูมิของอากาศในร้อยองศาเซลเซียสก็จะได้สมการว่า V เท่ากับ สามร้อยสามสิบเอ็ด บวก ศูนย์จุดหก คูณด้วย ที ซี นักเรียนเปิดไปหน้า สิบ แล้วลองอ่านข้อสังเกตที่เขาให้มาอ่านพร้อมกันดังๆค่ะ
จาก V เท่ากับ สามร้อยสามสิบเอ็ด บวก ศูนย์จุดหก ที ซี ตัวเลข สามร้อยสามสิบเอ็ด และ ศูนย์จุดหก เป็นค่าคงตัวที่มีหน่วยคือ สามร้อยสามสิบเอ็ด มีหน่วยเมตรต่อวินาที ซึ่งเป็นอัตราเร็วเสียงในอากาศที่อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส และ ศูนย์จุดหก มีหน่วยเมตรต่อวินาที
ต่อองศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอัตราเร็วเสียงในอากาศที่เปลี่ยนไปทุกหนึ่งองศาเซลเซียส แต่เพื่อความกระชับในการเขียนสมการ จึงละที่จะระบุหน่วย สมการนี้ใช้ได้ในกรณีที่อุณหภูมิอากาศอยู่ในช่วงลบห้าสิบองศาเซลเซียสถึงห้าสิบองศาเซลเซียส หากอุณหภูมิอยู่นอกช่วงนี้จะทำให้ค่าที่คำนวณได้มีความคลาดเคลื่อนมากขึ้นอีก
จากที่อ่านกันไปแล้วนะคะ จะสรุปได้ว่าสมการนี้เราจะใช้ในเราจะใช้ได้เมื่ออุณหภูมิอยู่ในช่วงที่ลบห้าสิบองศาเซลเซียสถึงห้าสิบองศาเซลเซียสนั่นเอง ต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างการคำนวณกันนะคะ จากตัวอย่างที่หนึ่งเทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิอากาศได้ดังรูปอัตราเร็วเสียงในอากาศจะมีค่าเท่าใด จากรูปเทอร์โมมิเตอร์มีวัดอุณหภูมิได้เท่าไหร่คะ อ่าถูกต้อง อุณหภูมิเราจะใช้แทนด้วย ที ซี ก็คือ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และโจทย์ให้หาอะไรคะ โจทย์ให้หา V อัตราเร็ว เรามี T เรามี V และเราเราสามารถหาคำตอบได้จากสมการไหนคะ V เท่ากับสามร้อยสามสิบเอ็ดบวก ศูนย์จุดหก ที ซี สามร้อยสี่สิบหกเมตรต่อวินาที เก่งมาก ต่อไปตัวอย่างที่สอง จากตัวอย่างที่หนึ่งหากความถี่เสียงมีค่าสองร้อยห้าสิบหกเฮิรตซ์ความยาวเสียงมีค่าเท่าใด โจทย์ให้อะไรมาแล้วบ้าง โจทย์ให้ โจทย์ให้ V V ที่ได้มาจากข้อเมื่อกี้คือสามร้อยสี่สิบหก เมตรต่อวินาที และโจทย์ให้อะไรมาอีก ความถี่ F และโจทย์ถามหาอะไรคะ โจทย์ถามหาแลมด้า เรามี V เรามี F เรามีแลมด้าเราใช้สมการไหนในการหาคำตอบคะ V เท่ากับ F แลมด้า V คือ แล้วก็ F คูณด้วยแลมด้า แลมด้าเราไม่รู้ ย้ายสองร้อยหกไปหาร เราจะได้แลมด้าเท่ากับเท่าไหร่คะ หน่วยเป็นอะไร ถูกต้อง สรุปสาระสำคัญ อัตราเร็วเสียง V มีความสัมพันธ์กับความถี่ F และความยาวคลื่นแลมดาตามสมการ V เท่ากับ F แลมดาและอัตราเร็วเสียงในอากาศจะมีความสัมพันธ์กับอุณหภูมิตามสมการ V เท่ากับ สามร้อยสามสิบเอ็ดบวก ศูนย์จุดหก คูณด้วย ที ซี โดยอุณหภูมิในอากาศจะอยู่ในช่วงลบห้าสิบองศาเซลเซียสถึงห้าสิบองศาเซลเซียสนั่นเอง เดี๋ยวครูจะให้แต่ละคนทำใบงานนะคะ เดี๋ยวให้ตัวแทนแต่ละกลุ่มออกมารับใบงานด้วยค่ะ
กี่คนเนี่ย อีกแล้ว
ใครบอกฉันยังเป็นนางสาว เด็กยิ่งจาก สอบตกมากี่ปี นี่ดีมาก แล้วมันไม่จำเป็นต้องไอโฟน เอาค่ะ พันสองมันไม่มีที่แฝงไม่แต่ซื้อที่ไอโฟน ของไม่ได้หกร้อยไป ถ้าซื้ออะไร วันนั้นแค่หกร้อยบาทค่ะ แน่นอนไม่เกี่ยว
ก็คือเราว่าความยาวที่เรามาอยากได้ความ
เขียนอุณหภูมิ
มึงก็เอาฟิสิกส์มึงสิ
เนี่ย
มองเห็นไหม เสร็จกันหมดทุกคนยังคะ ต่อไป ข้อที่สองเดี๋ยวจะให้ อาสาสมัครมาเฉลย
เฮ้ยไม่ใช่ ให้คะแนนไหมคะ หนูยกคนแรกค่ะ เพื่อนหนูยกคนที่สูงค่ะ
คนละหนึ่งข้อค่ะ
โมงหวีมาทำไม่ทันหรอก เฮ้ยกูลี่เหรอ
เตะเพื่อนออกไปเร็ว ไปเร็วไป เก่งมากเลยเพื่อนเดี๋ยวนะรักไปบ่อยมากเลย อุ้ยไม่ยังจำได้
ข้อแรกก็หนูทำ เอ๊ะ หน่วยถูกไหมนี่ มึงเล่นหน้าหน่วยไหน เอฟ เปลี่ยนเอ็มหน้าเป็นเอฟมาเอ็มหน้าไม่เป็นไรเพื่อนเราผิดพลาดกันได้
มีคะแนนพิเศษไหมคะหนูช่วยเพื่อนไม่มีค่ะ
เย้ถูกแล้ว ไปความ
ไม่เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ ไม่ได้หรอก
ไอ้ไอ้ท่องไปใช่ไหม โอ้ยเก่งมาก
ใช่หนูเข้าไป
ไม่อันนี้ขายของ
เอฟเหลืออะไรอยู่
อ่าปรบมือให้เพื่อนๆที่ออกมาเฉลย เล่นเกมอีกไหม ส่งส่งเดี๋ยว อ่าส่งส่ง เดี๋ยวให้รวบรวมใบงานแล้วก็ ไปที่ว่าสรุปกิจกรรมตอนช่วงแรกมาส่งครูด้วยนะคะ